ครับ สวัสดีครับ บริษัท isac Engineering นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะครับ ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคชั้น สาม โซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด นะครับ ครับซึ่งเป็นโชว์รูมของบริษัทเรานั่นเองนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรม Lomasoft Call Center นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้คุณลูกค้านะครับ สามารถรับออเดอร์ลูกค้าและสามารถค้นหาข้อมูลให้บริการต่างๆกับลูกค้าได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อคุณลูกค้าเลือกที่จะใช้โปรแกรม Lomasoft Call Center ตัวนี้นะครับ ครับในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ใช้ฟีเจอร์นี้ในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ครับซึ่งเป็นฟีเจอร์การค้นหาวันเกิดของลูกค้านั่นเองนะครับ ครับวันเกิดก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของลูกค้านะครับ ถ้าเรามีการส่งของขวัญหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ไปให้กับลูกค้านะครับในวันเกิด ก็ถือว่าจะสร้างความประทับใจเป็นอย่างมากนะครับให้กับลูกค้านะครับครับสำหรับการค้นหารายชื่อลูกค้านะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยใช้โปรแกรม Lomasoft Call Center ตัวนี้นะครับ ครับเรามาดูกันที่หน้าจอของไดอะแกรม Lomasoft Call Center นะครับ ครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอของไดอะแกรมของ Lomasoft Call Center จำนวน หก เอเจนต์นะครับ และมีระบบบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ เพื่อปรับปรุงการทำงานของพนักงานนะครับ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครับ เรามาดูวิธีการค้นหาวันเกิดลูกค้ากันนะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้ามาที่หน้าจอของตัวโปรแกรมนะครับ ครับเลือกที่ ซี อาร์ เอ็ม Module นะครับ ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ไอคอนที่เป็นรูปคนนะครับ ครับเลือกที่บันทึกข้อมูลลูกค้านะครับ ครับขั้นแรกนะครับให้เลือกข้อมูลผู้ติดต่อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ให้กรอกเกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ชื่อเจ้าของนะครับ วันเกิดและอีเมลนะครับครับให้เราทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ครับเมื่อกรอกครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดเลือกนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ครับเมื่อเรากดเลือกแล้วนะครับ ข้อมูลของลูกค้าก็จะปรากฏขึ้นมา แบบนี้นะครับ ครับเมื่อข้อมูลของลูกค้าปรากฏขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเลือกข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ที่ทางด้านขวามือนะครับ ครับคลิกที่ เก็บข้อมูลนะครับ ครับแค่นี้นะครับเราก็จะเก็บข้อมูลวันเกิดของลูกค้าไว้ในโปรแกรม ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะค้นหาข้อมูลนะครับ ก็ ทำได้ อย่างง่ายดายเลยนะครับ คือการ เลือกที่ ไอคอนนะครับที่เป็นรูปเค้กนะครับ ครับเมื่อเลือกที่ไอคอนแล้วนะครับ จะมี วันที่นะครับให้เราเลือกว่าเราจะต้องการทราบวันไหนนะครับ ครับจากหน้าจอนะครับเราเลือกวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ซึ่งมี เป็นวันเกิดของลูกค้าจำนวน สามรายด้วยกันนะครับ ครับ เราก็สามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปทำการตลาด ต่อไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ให้ของขวัญนะครับ หรือว่าแจ้งโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวันเกิดนะครับ การส่วนลดพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถ แจ้งให้กับลูกค้าทราบได้ในวาระ พิเศษนี้นะครับ ก็คือวันเกิดของ ลูกค้านั่นเองนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะทดสอบโปรแกรม Lomasoft Call Center ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทดสอบได้ที่ซีคอนบางแคชั้น สาม โซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด นะครับ ครับวันนี้ทางเราบริษัท Isaac Engineering ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานใหญ่ โทร ศูนย์สอง สี่ห้าสี่ เก้าสองสามสาม ศูนย์บริการ isac seacon โทร ศูนย์แปด แปดเก้าสี่หนึ่ง สองสี่เก้าเก้า ไลน์ ไอ ดี แอท ไทยโฟนช็อป ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ